อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสำหรับตำลาววันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับ วันนี้ก็มา ตามดูกันนะครับ ว่าจะมาไหมคราวที่แล้วนี่หลุด แบบ <laughs> เข็มขัดสั้นนะครับ คาดไม่ถึง เนาะก็ออกไปที่ สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง ศูนย์สามสาม เบิ้ลนะครับ ตารางมาแค่เลขสองตัวเดียวนะครับ สี่เจ็ดสองไปอยู่หน้านะครับ สี่เจ็ดนั้นฝั่ง นครพนมเออฝั่งสปป.ลาวใครที่ยึด เอ่อ ล่างชุดหกตัวนะ ก็ คงได้ตัวเน้นผมไป <laughs> ไปอยู่ล่างนะครับไม่มาบนนะ เน้นบนผมเน้นสี่เจ็ดวันนั้นผมชอบสี่เจ็ดมากเลยเห็นไหม สี่เจ็ด สี่เจ็ดนี่ก็ไปอยู่หน้าหมดเลยนะสี่เจ็ดสองเห็นไหมสี่เจ็ดสอง สองสี่เจ็ดผมนี่ ไปหน้าหมดเลยเออ สี่เจ็ดสองออกไปก่อนนี่เห็นแล้วล่ะโอ้พอออกตัวนี้มาปุ๊บผมระแวงข้างหลังเลยว่าเฮ้ย ทำไมถึงเอาสี่เจ็ดผมมาออกมาอยู่หน้านะที่จริงมันต้องอยู่ข้างหลังนะถ้าออกศูนย์ สาม สาม สี่ เจ็ด สองนี่หวานเลยนะครับสี่เจ็ดสองก็เป็นตัวที่ผมเน้น นะสามตัวแล้วก็มาเออนี่ อืมเสียดายเนาะ ขออภัย ส่วนล่างออกสองศูนย์นะครับ ล่างมันก็เด่นสองก็คือเข้าเป็น หลักร้อยผมให้เนี่ยสองกับศูนย์นะมานี่เลยนะครับ ก็มาตัวนี้นะครับ เลขศูนย์หลักร้อยผมมานะครับศูนย์แล้วก็หลักพัน หลักพันมันเปลี่ยนเป็นนั้นแทนนะครับ ตรงเนี้ยมาเข้าสองศูนย์เลยเนาะ หลักร้อยกับ หลักพันมาอยู่ด้วยกันเลยเนาะก็สองศูนย์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันไม่ไปหลักพันนะมันไปที่ร้อยนะ ส่วนเด่นบนก็เข้าที่เลขสามเบิ้ลนะครับ ผมไปเน้นที่สี่กับห้ามาที่สาม สามให้ไว้ในตารางนะถ้างั้นก็จะได้เบิ้ล โอเคเด่นเด่นบนเข้าสามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับร้อยก็มาอยู่ อืม เอาสี่เจ็ดสองไปอยู่หน้าได้ยังไง <laughs> เอามาดูกันต่อสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เลขในตารางจะต้องมีอะไรบ้างนะวันนี้ทำกันบ้านมานะครับจะต้องมีเลข หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์แล้วก็ สามนะครับเนาะ ศูนย์ สาม อ่าวันนี้เด่นบนเด่นบนที่ตัวไหน ชนที่สอง สาม สี่นะครับ เด่นสุกตกไปที่ ศูนย์ หนึ่ง สองครับ เอ่อเลขหลักพันนะหลักพัน หลักพันตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งสองสามมาเลขต่ำมาหลักพัน ส่วนหลักร้อยก็คือ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ นะศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หลักร้อย หนึ่ง สองนะ ว่าหลักร้อยน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะรอบที่แล้ว สองกับศูนย์นะมาคู่กันเลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองเหมือนเดิมนะครับ ร้อยเด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สองพันหนึ่งสองสามเลขต่ำนะครับ รอบที่แล้วสองศูนย์รอบนี้จะมาหนึ่งศูนย์สามศูนย์หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เออเลขอาจจะต่ำไปเลยนะเด่นบนสอง สาม สี่นะครับเด่นศุกร์ศูนย์ หนึ่ง สองโอเค ส่วนเด่น สายเหนื่อยนะครับวันนี้ ผมมองไปที่ สามกับศูนย์นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามกับศูนย์นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเด่นก่อนนะครับเด่น เน้นบนก่อน ก็จะมี สามหก สามเจ็ด สามแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นชุด ตรงนี้จะเด่นที่บนนะครับ ส่วนชุดเด่นล่างนะจับตามนี้เลยนะครับ บางทีอาจจะสลับกันเป็นร้อยกับ ร้อยกับพันนะมันจะสลับกันนะวันนี้ผมชอบไปที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์เลขต่ำนะครับ อันนี้ก็คือชุดเด่นล่างนะครับไม่มีสองหนึ่งเอาสองหนึ่งด้วยไหม หรือจะมาสองหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าจะเป็นสองศูนย์ สาม สองหนึ่งก็ไม่แน่นะมันเด่นที่ตรงนี้ประมาณนี้เลขต่ำด้วยนะครับ อืม ตรงนี้ก็คือชุดเด่นล่างนะครับ ชุดเด่นบนนะครับ เอ่อสามตัว <coughs> สามตัวมองไปที่ ศูนย์สามหก ศูนย์สามเจ็ด นะครับ หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์สี่หกนะครับ เนาะศูนย์สามหก ศูนย์สามเจ็ด หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด ศูนย์สี่หก อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุด สามตัวนะครับ อืมสักชุดหนึ่งเอาไหม สักชุดหนึ่งอ่ะศูนย์สองหกไหม <laughs> เออไม่แน่นะ ศูนย์สอง ศูนย์สามแปด อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่เลข สาม มานะครับ ชุดสี่ตัวนะ ชุดสี่ตัวผมมองไปที่ สามศูนย์ สาม เจ็ดนะครับเออ ง่ายๆเลย <laughs> สามศูนย์สามเจ็ด รอบที่แล้วมันออกสองศูนย์สามสาม สามศูนย์สามเจ็ด อะไรอีก หนึ่งศูนย์ไหมเลขต่ำๆเลยใครมองว่าเลขต่ำๆมันเนี้ย หนึ่งศูนย์ สี่หกนะครับ หนึ่งศูนย์สี่หก สามศูนย์สามหกวิสามเยอะจัง อีกสักชุดหนึ่ง เอ่อ สามหนึ่ง สามเจ็ดก็แล้วกันเนาะ มีแต่สามทั้งนั้นเลย <laughs> โอเค นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดสี่ตัวสามศูนย์ สามเจ็ด สามศูนย์ สามหก ยังมั่นใจว่าสามกับศูนย์อาจจะมามาจะน่าจะมาหนึ่งศูนย์ สี่หก สามหนึ่ง สามเจ็ดโอเคชอบสามหกกับสามเจ็ดมากกว่า อันอื่นเนาะตรงนั้นก็สามแปดอะไรใครจะเอาก็ได้นะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด ได้นะครับ วันนี้ ให้จัดไปที่สามกับศูนย์นะครับ สาม เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ ครับ น่าจะผ่านนะครับ ชุดเน้นนะครับเด่นที่ตัวไหน ก็จะเด่นที่สาม หก สาม เจ็ด สี่หก นะครับ สองหกครับ ส่วนล่างนะผมชอบอยู่ ชอบหมดเลยนะล่างสามศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่แน่อาจจะเป็นสามศูนย์ก็ได้ สามศูนย์ สามหนึ่งหรือหนึ่งศูนย์อะไรประมาณนี้อ่ะ ล่างผมชอบอยู่ ประมาณนี้แล้วก็บนก็สามหก สามเจ็ด สองหก สี่หกนะเด่นหกเออสามหก สองหก สี่หกแล้วก็สามเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด สามแปด สี่ สองแปด สี่แปดนะครับคือตัวรอง นะครับเออเอาอีกสักชุดไหม เอาอีกสักชุดไหมเด่นล่างกันบนเด่นบนกันล่างนะครับก็ประมาณนี้สิบสองชุดรวมทั้งหมดหรือใครจะเอาเฉพาะตัวเน้นคิดว่าเยอะก็เลือกเอาตัวเน้นมาไม่มาไม่รู้นะ <laughs> ไม่มีใครรู้ว่าจะมาตัวไหนนะครับเด่นบนวันนี้น่าจะอยู่ที่สอง สาม สี่ทีนี้มีเด่นสุขศูนย์ หนึ่ง สองก็เลขต่ำนะครับรอบนี้เลขต่ำ แล้วก็ผสมกับหกกับเจ็ดที่สูง แปดผมไม่มีในตารางเพราะมันจับมาเนาะก็วันนี้เลือกนะเลือกคิดว่า สอง สาม สี่น่าจะเข้าวินนะในชุดเด่นบนสอง สาม สี่ ชุดเข้าวิน แล้วก็เลือกมาตามนี้ครับ เอ่อ สามตัวพอไหมเอาอีกสักชุดหนึ่งไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ถ้าไม่มาตัวนี้มันจะมาตัวไหน สามหก สามเจ็ดไปแล้วสามแปดไหม สามแปดพอเป็นไปได้ไหมก็ก็ก็มีแววนะแต่ถ้าศูนย์สองหก อีกชุดหนึ่งก็คือศูนย์สองหกนะผมก็มองว่าอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าสองมา ศูนย์สองหก สามศูนย์สองหกอย่างนี้อ่ะ อืมหนึ่งสี่หกเอาเป็นศูนย์สี่หก เอาเอาเป็น นั่นแหละ ศูนย์สองหกก็แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับหกชุดเนาะสามตัว ชุดวัดใจมีไหมชุดวัดใจชอบชุดไหนเป็นพิเศษ <laughs> ผมว่าสามเจ็ดสามหก เออไม่มีชุดวัดใจนะก็ประมาณนี้แหละสี่ชุดพอ <laughs> วันนี้ไม่วัดใจดีกว่าวันรอบที่แล้วทำเสียเส้นไปหน่อยนะวันนี้ก็ เอาเอาเป็นว่าไม่วัดใจก็แล้วกันนะเอาสี่ตัวนี่แหละใครชอบชุดไหนเป็นพิเศษก็เลือกเอาศูนย์ สามศูนย์สามเจ็ดสามศูนย์สามหกหนึ่งศูนย์สี่หกสามหนึ่งสามเจ็ดนะครับวันนี้ก็เลือกให้ตามนี้นะครับก็ขอให้มานะครับเน้นๆก็แล้วกัน นะคิดว่าเลขสามน่าจะยังเดินต่อนะครับนะช่วงใกล้รัฐบาลไทยออกเลขสามเลขศูนย์อาจจะมาครับผมลุ้นกันนะครับผมจะวิเคราะห์ถูกหรือเปล่า นะเออเพราะว่าจะใกล้รัฐบาลไทยแล้วมันจะต้องมีอะไรพิเศษนิดหน่อยนะผมก็มองเลขอยู่ประมาณนี้นะครับ อาทิตย์นี้ขอเข้าหน่อยนะครับวันจันทร์เรามาวันพุธเราพลาด ขอเป็นวัน ศุกร์หน่อยเถอะวันจันทร์ที่แล้วสามเจ็ดใช่ไหมหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเออไม่แน่นะไม่แน่นะ สามหนึ่ง สามหนึ่งสามเจ็ดอีกทีหนึ่งหรือสามหกก็ได้ตัวเดิม <laughs> ไม่ว่านะครับผมโอเคประมาณนี้ครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสาม กับศูนย์ลาวพัฒนาสองทุ่มยี่สิบห้านาทีเย็นนี้ไม่มีอะไรมีความสุขเท่า สุข แล้ว มีโชค นะครับผม โชคดีทุกคนนะครับที่ตามใครกดไลค์กดแชร์ก็ ขอต้องปัง นะครับ นะโชคดีนะครับสวัสดีครับ